สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราค่ะกับช่อง Suksamran channel
Suksamran channel
เต้ยค่ะ
หอมค่ะ
เพลงค่ะ
โฟกัสค่ะ
ก็วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยจะมาทำ Q&A EP
สอง
2 ก็คือหลายๆคนเนี่ยติดใจกันใน EP แรกเนาะ
ใช่
มาเดี๋ยวพี่จะตัด EP ที่แล้วให้ดู ก็คือ EP นี้เราจะมาทำการแข่งขันเหมือนเดิม ซึ่งจะแบ่งเป็น2ทีมเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเต้ยกับโฟกัสเพลงกับต้นหอม
โฟกัส
แต่ว่าเราจะนั่งสลับกันเนาะ ก็คือใน EP นี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 20 คำถาม จะเป็นคำถามที่ EP ที่แล้วมันไม่มี
ใช่
และเป็นคำถามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักพวกเรากันมากขึ้นด้วย ก็คือ EP นี้จะมีบทลงโทษค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่สามารถตอบคำถามที่ตัวเองจับได้จะถูกลงโทษในการกินมะนาวหนึ่งช็อต
ใช่ ใช่
นั่นเองนะคะ ก็คือ
เป็นข้อละหนึ่งช็อตหรือ
ถ้าใครตอบไม่ได้ก็หนึ่งช็อตไปเลย
เท่านี้เลยเหรอ
โอ้ย
อุ้ย
เนี่ยแหละค่ะทุกคนคือความเรียวของพวกเรา
แรงมาก แล้วถ้าคนอื่นตอบผิดไม่ตอบก็คือไม่ได้กิน
ไม่ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ตอบก็คือต้องกิน ไม่ตอบคำถามที่ตัวเองจับได้ต้องกิน ถ้าเกิดใครตอบก็ไม่ต้องกิน
อ๋อ
มีทั้งหมด 20 ข้อจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
ไป มาเข้าสู่ช่วงที่สอง
ของพวกเรากันแล้ว
ใช่
เออ
ก็คือใครจะเป็นคนจับก่อนคะโอนอยออก
อ่า
ใครออกคนแรกคนนั้นจับเป็นคนแรกนะ
ใช่
มาพร้อม
โอ้น้อยออก
โอนอยออก โอนอยออก พี่
อ่า
โอนอยออก
น้อยออก
นอยออก
อ่าคนสอง
เต้ยคนที่สองอ่ะยิง
อ่ะเดี๋ยวใครชนะ
คนชนะคนที่สาม
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ ฉุบ ฉุบ 3 4 มา
สุดท้าย
สำหรับข้อแรกก็คือจะไม่มีใครเห็นนะคะอาจจะชูขึ้นนะต้นหอมจะให้พี่นั่นแหละโอ้โหสูงไปครับท่านผู้ชม
อันเดียว
มาคำถามอันแรก รู้สึกอย่างไรกับพี่น้องของคุณ คำถามนี้เป็นคำถามที่อัดอั้นมานานเหมือนกันนะครับก็คือเอาจริงว่าทุกคนอ่ะมันมีความที่โตเป็นผู้ใหญ่อยู่แต่ว่าก็ยังแบบบางครั้งก็ยังทำตัวเป็นเด็กก็ยังดีที่แบบมีพี่น้องที่แบบเข้าใจกันแล้วก็ชอบทำในสิ่งเดียวกันก็คือการทำ YouTube ก็เอาตรงๆว่าเพลงเป็นคนที่โชคดีนะที่มีพวกนี้อยู่ด้วยก็บันเทิงดีค่ะทุกคนใช่ค่ะโอเคค่ะ
ด่ากันนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอุ้ยนิดหน่อยมั้งเราอ่ะ
แรง
อย่าต้องให้พูดมา
มา
คนที่สอง
อย่าเพิ่ง
โอ้ยไม่เห็นนะ อ่า
ยาวไปเลย
ในความคิดตอนนี้คิดว่าถ้าโควิดหมดอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกที่คุณอยากทำคืออะไรครับ
คืออยากไปเที่ยวให้ไกล
อยากไปเที่ยว
คือรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวมากเพราะว่ามีโควิดแล้วเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะ
จริงอยู่แต่บ้านเนาะ
อยากไปดูหนัง
โอเคค่ะมาค่ะทุกคนเรามาต่อคนที่3กันเลยดีกว่าค่ะ
สาม
คนนั้นก็คือโฟกัส คุณถ้าตอบไม่ได้นี่1ช็อตนะ
อะไรอ่ะพี่เพลงทำไมตัวหนังสือมันขาดอ่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่อ่านให้ ช่วงนี้เรียนออนไลน์เป็นอย่างไรบ้างครับคุณโฟกัส
อืม
ทุกคนต้องบอกก่อนตอนนี้เราคือเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านถูกไหมคะ
ใช่
เหนื่อย ตามงานไม่ทันแล้วก็บางทีก็แบบเขาสั่งงาน เยอะมาก
จะเด้งไหมเราอ่ะ จะเด้งออกจากตรงนี้ ไหม
ไปคนที่สี่ไหม
เอาเราไปคนที่สี่ดีกว่า คืออันนี้คือต้นหอมนะคะ
โอ้สูงเกิน
ต้องบอกก่อนว่า เป็นคำถามที่ไม่เหมือนกันนะครับผม
อะไรอ่ะใครเป็นคนเริ่มทำ YouTube เป็นคนแรก
ต้อง
แรกสุดเลยก็คือช่องแรกเลยนะ
ช่องใช่ใช่
ทีพี
อ่ะโปรโมทให้เวลาโปรโมทอีกช่องนึง
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว
หลายๆคนเนี่ย
เออไม่ได้ทำแล้ว
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเรามีช่อง YouTube แค่ช่องเดียวคือช่อง Suksamran channel ไม่จริงอะทุกคนเรามีช่องนึงค่ะเต้ยรีวิวครับผม
TPK
ใครเป็นคนเริ่มทำคนนี้เลยค่ะ
ให้ต้นหอมเล่า
ที่เราแบบว่าไม่ได้ทำมานานแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นปีแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วใครเป็นคนคิดตอนแรกครับต้นหอม
ตอนแรก นี่เลยคนนี้คิดเลยแล้วก็ชวนทำไปเรื่อยๆช่วงนี้แล้วก็เบื่อก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะ
ประมาณ 3 ปีที่แล้วมั้ง
ใช
ใช่ก็คือเนี่ยพวกนี้ก็คือทำก่อนเพลงตอนนั้นเพลงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำยังไงแล้วก็งงกันว่าตอนนั้นพวกมันถ่ายคลิปอะไรกันวะ
่
แล้วทำไมถึงตั้งเป็นชื่อช่อง TPK คะต้นหอม
ก็เป็นชื่อย่อเนาะแต่ตัว P ต้นหอมไม่ได้ขึ้นชื่อตัว
เป็น
P
ตัววี
เป็นชื่อจริง
อะไร ชื่อจริง
เอาเป็นชื่อจริงก็คือ
สมัยก่อนยังไม่เก่งเรื่องภาษาอะไรพวกนี้
TPK ก็คือย่อมาจากเต้ยต้นหอมโฟกัส
คิว
อ๋อคิว
ตอนนั้นการเป็นเด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานไม่มีชื่อ
แล้วตอนแรกคือแบบเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยแล้วก็เปลี่ยน intro ช่องบ่อยมาก
จริงทุกคนเพลงเข้าไปดูแบบโอ้โห
เกือบทุกวันอะ
ขยันทำ มาก โอเคครับงั้นเราไปต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราจะมาเริ่มคนที่5ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะวนกลับไปที่เดิม
วนกลับไปที่เดิม
ไม่หมายถึงว่าเป็นคำถามที่5
อ๋อ
โอเคก็คือมาเริ่มจากเพลงใหม่
ใช่
มา
จับเลย
เสี่ยวคำถามมากเลยทุกคนเป็นคำถามที่แบบถ้าเกิดตอบไม่ได้คือแบบ
เออ
เหมือนได้เป็นคนในสมาชิกนี้แล้วครับผมอธิบายบุคลิกของสมาชิกที่อยู่ข้างๆคุณ
นี่
ข้างๆไหนก็ได้ใช่ไหม
เสื้อแดง เสื้อแดงแดงดิ
ไม่พอหมายถึงสองนี้
งั้นก็ ใช่หมายถึงสองคนนี้ที่จะเลือกใครได้งั้นอธิบายได้แค่คนเดียว ใครดี โฟกัส
อุ้ย
ขอเผาหน่อย
ดีได้เก็บบุคลิกเอาไว้นะคะ
เฮ้ย
ทุกคนอาจจะเห็นโฟกัสในบุคลิกที่เรียบร้อย
และน่ารัก
พูดน้อยยิ้มเก่ง
แบบขี้อายอะไรพวกนี้
ขอเผาหน่อยเถอะ อัดอั้นมานั้น ก็คือจะบอกโฟกัสเป็นคนที่ติดเกมหนักมาก และทุกคนเห็นความเรียบร้อย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเขาว่าติดเกมอะเหมือนรอบตัวเลยแหละ
กระทบทุกคน
กระทบก็คือโฟกัสเป็นคนที่ติดเกมหนักมากทุกคนคิดดูเป็นคนอาจจะบุคลิกอาจจะแบบ พูดจาไพเราะ ที่จริงมาทุกคำศั ที่เป็นสัตว์ ทุกคนต้องเห็นโฟกัสตอนเล่นเกมคือแบบ ปากหัวตะปู
แรง
แรงมากก็เดี๋ยวไว้เผลอๆเดี๋ยวเพลงจะถ่ายเป็น story ให้ทุกคนดูนะคะโอเคค่ะไปคำถามต่อไปได้ปะ
ไปคนที่สองแล้วจำไม่ได้
เฮ้ย
ตายแล้วเสียว
คำถามอะไรนะ
วีรกรรมตอนเด็กที่ทำแล้วไม่เคยลืม
รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนเพลงมีวีรกรรมหนึ่งของเต้ย
อะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่
จำได้ว่าตอนนั้นที่เองอ่ะปาลูกอันเนี้ยลูก
เปตองใส่หัว
เปตองโดนหัว โอ้โห
ก็สมัยอันนี้ไม่เคยลืมจริงเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะแบบ
มีหลายเรื่องเลย
มันมีคนในซอยเล่นเปตอง เราก็เลยอยากเล่นก็เลยไปปาเล่นแล้วปาใส่หัวนี่โนเลย
ทุกคนตอนนั้นเพลงจำได้เพลงกำลังเก็บลูก
เกมไอติมด้วยอ่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นคือกินไอติมอยู่แล้วเก็บลูกอะไรสักอย่างเงยหน้าขึ้นไม้เต้ยเวี้ยงลูกเปตองมาโดนหัวเจ็บปะ
เออแบบโนมาก
โน
แต่ไม่แตกเนาะ
อีกวีรกรรมหนึ่งอะ
ไม่แตกแต่ว่าโน
แล้วไอติมมันหล่นเชเลยกำลังกินไอติมอยู่ก็วิ่งกลับบ้านเลย
นี่เป็นคนที่แบบทำอะไรผิดก็วิ่งกลับบ้านอย่างเดียว
เออ
เอต่อไปต่อไป
อ่ะ ต่อไปต้นหอมปะ
ต่อไป
โฟกัส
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 โอ้โหห้ามมองครับห้ามมองครับ คำถามต่อไปอะไรครับคุณ
ความเสียใจที่ใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร
สิ่งที่เสียใจที่สุด
ย่าเสีย ร้องไห้หนักมากก็ คือคนในซอยเราไม่เคยเสียใช่ปะเราก็แบบ
ทุกคนต้องไปดูไอ้นี่ รูปภาพในเพจมีตอนที่โฟกัสร้องไห้อยู่ด้วย
ใช่
เออมันใจจะขาดอะแบบแล้วคือแบบวันนั้นอะวันสุดท้ายแบบเขาดูดวงให้เขาดูดวงให้ทุกคนนะแล้วก็คือแบบลูกหลานเขารักมากแล้วก็เราอยู่กับเขาอะ
กัส จำได้ป่าววันนั้นที่เราไปกันสองคนที่ไปคุยกับย่า
เออใช่
แต่อาจจะมีคนงงว่าอย่างเราเสียได้ไง
อาจจะเป็น
เอ้ยจะไม่พูดแล้ว
อ่ะขอไม่พูด
ไม่พูด
เผื่อจะแบบว่ามีอะไรหลุดแล้วเขามาดูแบบอาจจะเอ้ยเข้ามาดูนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อย่าอย่า อ๋อ เดี๋ยวเก็บทรงไม่อยู่
ใครเก็บตรงไม่อยู่
ฉัน
นี่
อย่าอย่าอย่าให้ด่า
ไปงั้นเราไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า
คุณต้นหอมมา
ไปคุณต้นหอม
เออเสียวเขาถามมากเออไม่ถึง
อ๋อใช่ทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 เดือนเราจะมีคลิป ย่า
ให้ชมกันเนาะ
ให้ชมกันทาง YouTube แล้วก็เพจเราติดตามกันเนาะตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังถ่ายทำกันอยู่คือมันต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลย
ใช่
ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคนไปคำถามต่อไปค่ะต้นหอม
อะไรอ่ะ มีหวานใจหรือยังต้องตอบถ้าหากไม่ตอบต้องกินน้ำมะนาวหนึ่งช็อต ยังแล้วหาสาวอยู่
เอ้ยอ้าว
เราเป็นพวกที่ไม่ค่อยสนใจผู้ชายเท่าไหร่เอาจริง
หาสาว
หมดทั้งหมดเลยปะเนี่ย
อ้าว
เอาละครับยังไม่มีคือตอนนี้คือยังไม่มีกำลังหาอยู่
หาหวานใจ
หาหัวใจ
ของสวย
ทุกคนมันเอาจริงๆว่ามันเหมือนโรคติดต่อที่แบบพอทั้งแก๊งมันไม่มีใครสนใจผู้ชายเลยมันก็แบบไม่สนใจกันหมดเลยอ่ะ
ก็คือเราตัวใช่ปะ
นี่เอาจริงๆป่ะ
เรื่องทุกอย่าง
คือพวกเราอะอยู่ด้วยกันมาคือแบบผู้หญิงเกือบหมดเลยเนาะ
ใช่
มีคิวคนเดียวที่เป็นผู้ชาย โอเคไปคำถามต่อไปเลย
มาสู่คำถามที่ 9 แล้วนะคะ
คือเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆหน่อยต้องเร่งหน่อยเพราะว่ามีระยะเวลาที่จำกัดไปคนแรกคือพี่
ใช่ ใช่
จับเลยไม่ต้อง
ถือเองจับเอง
ไม่ต้องชูละไม่ต้องชูละ
เออไม่ต้องชูละ
คนที่สองคือ
ของที่เราห่วงที่สุด เพลงต้องบอกก่อนว่าเพลงของที่เพลงห่วงที่สุดคือ ตู้โชว์ BNK48
โอ้ยคือขอพูดหน่อยนะเห็นมาแล้วคือดีมาก
แบบใครจะจับแบบ อย่า
อย่าไปโดนเชียว
แค่เปิดก็ไม่ได้
ห้ามเปิด
ขนาดกล้องยังแบบ เหมือนจะตาม BNK
ก็ของ BNK
ก็ตอนนั้นเพลงเป็นเตอร์ฟูจิฟิล์ม XA เปล่าค่ะก็คือเป็นของที่เพลงห่วงที่สุด
ใช่
มันเป็นของสะสมที่แบบค่อนข้างจะหายากก็แบบแต่ละอันกว่าจะได้มาต้องแบบ สั่งซื้อบ้างแล้วก็ไป
ไปจองไปอะไร
ไปจองไปซื้อตอนตีสี่บ้างใช่มันหมดมันมีของที่จำกัดนี่ก็เลยค่อนข้าง
มันหมด
ได้ข่าวว่าใช้แม่ไปซื้อหรือเปล่า
ตอนตีสี่ทุกคน โอเค
ไปซื้อที่ไหน
เซเว่นตอนนั้นเป็นแก้วของ BNK
อุ้ย
เป็นโปสเตอร์อันนั้นที่สั่งมาแล้วก็ให้ทุกคนคนละแผ่นโอเคเราไป
ต่อไป
ต่อไปเลย
รีบเลยรีบเลย
รีบเลยครับ
ไปให้กัด
อะไรที่ทำให้คุณหัวเราะได้
อะไรที่ทำให้
ขอพูดตรงๆว่าหัวเราะได้ทุกเรื่องเป็นแบบเหมือนคนบ้าจี้อะ
อยากแค่นี้เขาหัวเราะแล้วอ่ะ
ขนาดเล่นเกมแล้วแบบแรงตกอ่ะ
ยังหัวเราะอ่ะ
จริงถ้าใครติด
แล้วคือ คนนี้คือบ้าจริงอ่ะจับตรงไหนไม่ได้เลย
ตอนสระผมอะไรอย่างนี้นะคะ
ทุกคนคิดดูถ้าเกิดว่ามีใครอุปทานขึ้นมาว่าหัวเราะอีก 3-4 คนคืออุปทานหมู่
ไปครับต่อไป
หัวเราะไปด้วยปะ
เราขอปิดเรื่องนี้ไว้
คุณร้องไห้บ่อยไหมไม่ แต่หัวร้อนบ่อย เพราะว่าเล่นเกม
เรื่องที่คุณร้องไห้ล่าสุดคือเรื่องอะไร
อยาก
น่าจะไปคำถามต่อไป
ไม่ต้องหมุนแล้วไม่ต้องหมุนแล้วเอาเร็วๆเลย ใครคือคนที่คุณหลงไหล
ใครที่เป็นคนที่คุณหลงไหลว่าจะเป็นแบบดาราหรือว่าอะไรก็ได้
สัตว์ได้หรือเปล่า
อ่ะสัตว์ได้คุณคิดว่า
แมว
คือแมวที่ต้นหอมเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่อว่าอะไรคะ
แอว
มันเป็นแมวที่สร้างรอยบากบนหน้าต้นหอมก็สร้างมาแล้วบนแขนต้นหอมก็คือสร้างมาแล้ว
ตาด้วย
จริง
แถวตา
คือแอลเนี่ยเป็นแมวของต้นหอมพี่ไม่เคยจับเลยนะเพราะกลัวมันข่วน
มันยังมันเก๋นะมันก็ไม่ควรทำอะไรหรอก
กาวแขนหนอหนอที่หน้าอีสำโรอีสำรี
โอเค
โดนเหมือนกัน
ไป
ทุกคนมีของหมดเลย
คนต่อไปใครอ่ะ
คุณเพลง
ผมใช่ไหมถือเลยครับ
ผมเจอ
โอ้โหย
เดี๋ยวเลยเร็วค่ะ
ถ้าคุณสามารถสวมบทบาทตัวละครได้หนึ่งตัวจะเล่นเป็นบทอะไรพร้อมแสดงบทนั้นออกมา
ดีไม่โดน
ไม่เดิน
โอ้ยบทอะไรอ่ะ
เกี่ยวหน้าม
ไม่ เอาจริงๆปะ
ให้เราถามดู
อุ้ยเคยถ่ายกันเท่านั้น
ดินน้ำลมไฟอย่างนี้อะไรอย่างงี้ปะ
นี่กูมา มาทำเลย
ก็คือเพลงถ้าเกิดอยากจะเล่นคือเพลงเล่นได้หมดคือบทตัวร้ายก็ได้บทตัวดีก็ได้แต่ว่ามันจำบทละครไม่ได้
เราขอบทตัวร้ายได้ไหมเออเพราะเห็นตอนเด็กเขาแบบแหมแหมอะไรอย่างนี้
อ่ะงั้นคุณมาตอบบทกับผมบทสดๆเลยจะต่อเลยก็ได้นี่คือนางเอกนี่คือนางร้าย อ่ะต่อหน่อยต่อหน่อยต่อหน่อยไม่งั้นผมต้องมะนาวหนึ่งช็อตนะคุณ อ่ะเต้ยลอง
นี่เธอมาแย่งพี่น้ำหนึ่ง นี่เธอมาแย่งพี่น้ำหนึ่งของฉันได้ไง
ทำไมก็ผัวฉัน
อุ้ยพอทุกคน
พอไม่ได้
เขินน่ะ
เขามีภรรยาอยู่แล้วปะ
คุณเนยค่ะ
ว่า
พอครับไม่จีบแล้ว
คำถามต่อไป
หนังสือเล่มโปรดของคุณตลอดกาลคืออะไร
คุณเคยอ่านเรื่องอะไรบ้าง
เป็นของหนูหินอินเตอร์อะไปซื้อจากเซเว่นมา4-5 เล่มไม่เคยอ่านเลยแต่ชอบ
ชอบแต่ไม่เคยอ่าน
ใช่ หนูหินอินเตอร์อะ
เอออ่ะ
ใช่ครับ คนต่อไปเลย
ไป ต่อไปโฟกัส
เร็วๆเลย สิ่งแรกที่คุณทำเมื่อตื่นนอนตอนเช้าคืออะไรเล่นโทรศัพท์
อ่า คือเช็คโทรศัพท์เป็นอย่างแรกเลย
ถ่ายรูปด้วย
ใช่ คือแบบตื่นนอนแล้วแบบสภาพหน้าตอนที่เราแบบเฮ้ยกูจะเรียนออนไลน์เมื่อไหร่กูแบบถ่ายหน้าตัวเองก่อนอย่างนี้เลย
เอออ่ะต้อง
ไปเลยดีกว่าเนาะ
ช่วงเวลา
อุ้ย
ขอเลย
พอยาวเดี๋ยวพี่อ่านให้นะ ให้บอกชื่อเต็มของเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆซ้ายหรือขวาก็ได้หนึ่งคนถ้าหากไม่ตอบต้องกินน้ำมะนาวหนึ่งช็อตเบาๆ
เอาใครคะชื่อจริง ใคร
เพื่อนข้างๆหนึ่งคนใครก็ได้
ใครก็ได้เลือกพี่หรือว่าเต้ย
จำได้เปล่า
เตยก็ได้
อ่ะชื่ออะไรครับ
ทะปัญญาสุขสำราญ
ถูกไหมครับคุณเต้ย
อ่าถูกค่ะ
โอเคงั้นมาที่เพลงต่อ
ใช่
เคยมีช่วงเวลาที่ท้อไหมเวลาทำช่อง YouTube ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ต้องมีเคยมีเวลาแบบนี้กันบ้างเนาะ
ใช่ เวลาที่แบบไม่มีคนดูอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ส่วนมากเพลงไม่ได้คิดเรื่องนั้นแต่เพลงคิดถึงว่ามันหลายอย่างมันหนักมากจริงๆกว่าจะได้แต่ละคลิปมาเนี่ยมันยากลำบากหลายๆคนอาจจะแบบเห็นแค่ว่าคลิปนึงอะ1
ใช่
นาที2 นาทีแต่ว่าเราถ่ายเป็นชั่วโมงเลยค่ะทุกคน
เราต้องไปนั่งตัดนั่งแก้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละมันก็เลยแบบทำให้เราท้อแล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบโควิดด้วยนะแบบบางครั้งมันอาจจะแบบบางอย่างอาจจะก็คือเหลือ2ข้อสุดท้ายคือของโฟกัสกับของต้นหอมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าและระยะเวลาในการถ่ายมันไม่พอสำหรับกล้องนะเมมมันเต็มมาเหลือ2ข้อสุดท้าย
ใช่
บอกตำแหน่งที่คุณได้รับในการช่อง YouTube
คุณได้รับตำแหน่งอะไรคะเต้ยโฟกัส
เป็นคน
เป็นแบบ
จัด prop อะไรพวกนี้ไหม
จัด prop ฝ่ายจัด prop คอยดูแลเรื่องสถานที่อะไรพวกนี้
ใช่ ทรงผมอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่อ่ะแล้วส่วนต้นหอมล่ะคะ
ใครคือคนที่คุณรักเป็นอันดับแรก
คนที่หอม
ก็เป็นยายเนาะ
จะนึกถึงคนแรกยายโอเค
ใช่
ก็
ช่วงนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย